ทำรายการมา สาม ปีนะครับผู้ชมครับวันนี้ต้องแยกย้ายกันครับเรียกได้ว่าน้ำตาแตกครับสำหรับสาวก้อยสาวนัตตี้แล้วก็ดรีมในรายการก้อย-นัตตี้-ดรีมถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยดูใน YouTube นะครับเป็นรายการที่คนดูเยอะล่าสุดครับสามสาวเนี่ยออกมาประกาศยุติการทำรายการนะครับพร้อมกับเปิดเผยเหตุผลทำรายการนี้มาแล้ว สาม ปีครับมีความจำเป็นที่จะต้องก้าวออกจากเซฟโซนบวกกับตัวของนัตตี้เนี่ยกำลังจะแต่งงานนะครับเนี่ยครับแฟนคลับใจหายนะครับสามดาราอย่างก้อยอรัชพรโภคินภากรนะครับแล้วก็นัตตี้นันทนัทนะครับแล้วก็ดรีมอภิชยาเนี่ยทั้งสามสาวออกมาประกาศว่าขอเลิกทำรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะในช่อง YouTube หลังจากออกอากาศตอนแรกเมื่อ สาม ปีก่อนนะครับ โดยก้อย-นัตตี้-ดรีมเนี่ยเปิดใจถึงการตัดสินใจครั้งนี้ในช่อง YouTube ด้วยการเลือกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับซึ่งเป็นวันเริ่มทำรายการวันแรกและครบรอบ สาม ปี ก้อยนัตตี้-ดรีมเปิดใจว่าภายในปีนี้จะยุติการทำรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ หลังออกอากาศมา สาม ปีรายการนี้เติบโตตามเรา บวกกับนัตตี้กำลังจะแต่งงานจึงเตรียมส่งนัตตี้ไปแต่งงานใน อี พี สุดท้ายเพราะคิดว่าวันหนึ่งเราก็ต้องจากรายการนี้ไป โดยขอก้าวออกจากเซฟโซนและก้าวต่อไปในชีวิตเหมือนเราโตขึ้นและรายการจะโตตามเรา โดยช่วงเวลานี้เหมาะสมที่สุดแล้วซึ่งอยากขอบคุณทุกคน เรามีวันนี้ได้เพราะรายการนี้ ขอขอบคุณแขกทุกคนที่มาออกรายการ โดยภายในจะยุติทำรายการซึ่ง อี พี สุดท้ายจะส่งนัตตี้ไปแต่งงานแต่ที่รีบมาบอกเพราะพวกเราจะมีแฟนมีตคอนเสิร์ต สิบสาม สิงหาคมนี้ขายบัตร สิบสอง กรกฎาคมเพื่อฉลองให้เราก้าวไปข้างหน้าด้วยกันจะไม่หยุดแค่นี้จะโตไปด้วยกัน ก้อยนัตตี้-ดรีมเนี่ยเปิดใจนะครับในคลิป ผู้สื่อข่าวเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับระหว่างก้อยนัตตี้-ดรีมเนี่ยเปิดใจยุติรายการเนี่ย ทั้งสามคนเนี่ยกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่แล้วก็ปล่อยโฮเพื่อแจ้งข่าวนี้ให้กับแฟนคลับได้รับทราบด้วยครับ